จากไฮไลท์ที่เห็นนะครับ จะเห็นนะครับว่าพี่มะเดี่ยวกิตติพลปาภูงานั้นกลับมาลงสนามได้แล้ว วันนี้เป็นฤกษ์ดีครับ ที่เราจะสัมภาษณ์พี่มะเดี่ยว หลังจากที่ย้ายมาร่วมทีมกิเลนผยองของเรา และต้องรักษาการบาดเจ็บอยู่นานพอสมควรแต่วันนี้ถือเป็นข่าวดีครับ ที่เขาหายเร็วขึ้นกว่ากำหนด และพร้อมมาช่วยทีมของเราได้แล้วล่ะครับ ไปพูดคุยกับพี่มะเดี่ยวเลยดีกว่าครับ
สวัสดียินดีต้อนรับสู่เมืองทองนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้พูดคุยกันอย่างเป็นทางการนะครับมะเดี่ยว
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นเกมแรกเป็นไงครับ หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว
รู้สึกว่าตัวเองหลังจากที่ซุ่มซ้อมที่เมืองทองมา
อืม ครับ
3-4 เดือนก็ได้สัมผัสฟุตบอลเป็นครั้งแรกก็รู้สึก
เออ
ดี
เออ
รู้สึกดีใจที่ตัวเอง
อืม
กลับมาแล้วคือยังไงอะ การเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ
อืม
เริ่มกลับมาเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
มันยังรบกวนอยู่ไหมมัน100%หรือยังครับ
ก็ตอนนี้แผลเริ่ม100%แล้วครับแต่ว่าเหลือ
อืม อืม
สมรรถภาพนิดนึงที่กล้ามเนื้อที่จะช่วย
อืม อืม
เป็นพลังอะไรอย่างเงี้ยในตัวเองก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมาครับผม
อืม อืม อืมเราก็จะเห็นนะครับช่วงที่3-4เดือนที่ผ่านมาก็จะอยู่กับจูเลียตลอด
ครับผมอยู่กับจูเลียส
ก็ได้ จูเลียตประคบประหงมรับรองว่าหายและกลับมาสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะฮะ
<laughs> รับรอง <laughs> แน่นอนครับแน่
ย้อนกลับไปถามมะเดี่ยวดีกว่าตอนที่ตัดสินใจครึ่งซีซั่นที่แล้วที่มาเมืองทองอะครับ
ครับผม
อะไรทำให้ตัดสินใจมาสู่สโมสรแห่งนี้ครับ
อะไรที่ตัดสินใจก็มันหลายๆอย่างครับ
อืม อืม
คือว่าผมก็ รู้ว่าเมืองทองเขา
อ่าฮะ
คืออันดับต้นๆของเมืองไทยอยู่แล้วเรียกว่าอันดับหนึ่งก็ได้นะตอนนี้แต่
อืม <laughs>
คือพูดง่ายๆคือ ผมก็ อายุก็เยอะแล้วพูดง่ายๆก็คืออยากประสบความสำเร็จ
เออ อืม
ก็เลยตัดสินใจพอดีทางผู้จัดการทีมเขา ติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดี
อืม อืม
ก็ได้คุยเขาว่าผมต้องผ่าตัดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเขา
อืม อืม
อยากจะให้ผมเข้ามา
อืม
ปีหน้าซึ่งฤดูกาลหน้าที่จะเริ่มนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เขาก็เลยตัดสินใจคว้าตัวมาก่อน
ก็พอดีก็ถือว่ามาซึมซับไปก่อนนะฮะ
<laughs> ครับผม ครับผม
แล้วเข้ามากดดันไหมแวบแรกเพราะว่าในเมืองทองมิดฟิลด์เยอะมากเลยเยอะเยอะเยอะไปหมดเลยอะ
ก็ความรู้สึกแรกก็
อืม
ค่อนข้างกดดันเหมือนกันแต่ว่าคือมันคือ
ครับ
ถ้านักฟุตบอลเราเป็นมืออาชีพมันก็อย่าไปนึกถึงความกดดันตรงนั้นเลยคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผมพร้อมที่จะ
เออ
แข่งขัน
อืม
กับทีมอื่นทั้งทีมตัวเองมันก็แข่งขันในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่แข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายแต่แข่งขันทางความสามารถอะไรอย่างเงี้ยให้โค้ชเขามองเห็นให้เรียกว่าให้ผมเป็นตัวอีกตัวเลือกหนึ่งดีกว่าที่จะมาช่วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าอย่างซีซั่นที่แล้วก็
อ่า เออ เออ อืม อ่า
ดูเหมือนกองกลางเยอะนะ
อืม
ก็ดูเยอะนะครับแต่ว่า
อืม อืม
ก็ยังไม่พออยู่ดีถึงเวลาใช่
ถึงเวลาจริงก็ยังล้ายังมีการแบบ
ก็ยัง ครับผม
ซีซั่นหน้าเราจะได้เห็นนักเตะที่ได้รับรางวัลมิดฟิลด์ยอดเยี่ยมประจำไทยลีกกลับมาเป็นคนเดิมไหมฮะ
กลับมาเป็นคนเดิม ก็ผมคิดว่าอย่างนั้นครับเพราะว่า
เออ
ผมก็ยังไม่อิ่มตัว ก็ยังต้องการความสำเร็จอยู่
อืม อืม
ครับทั้งชื่อเสียงของตัวเองทั้งด้านสโมสรทั้งทีมชาติอะไรเงี้ยก็ยังต้องการอยู่ยังไม่มอดดับไปซะทีเดียวแต่ว่า
อืม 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 ฟรีคิกยังเฉียบคมอยู่ไหม
ยังเฉียบคม
ยังเฉียบคมนะ
ได้ยิงไปลูกหนึ่งเมื่อกี้
<laughs> เกือบเข้า
<laughs> เกือบเข้าก็ยังครับผม
โกบินได้ <laughs> สุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับนี่เป็นการทักทายกองเชียร์ครั้งแรกของมะเดี่ยว
ก็ผมก็สวัสดีแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกองเชียร์ผมรู้ว่า
อืม
กองเชียร์เมืองทองค่อนข้างคาดหวังในนักเตะทุกคน
อืม
เพราะว่าทีมใหญ่ก็ต้องเป็นธรรมดาสำหรับผมก็
อืม
ผมจะทำให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็จะทำให้เต็มที่จะพยายามทำให้สโมสรเราไม่เกิดความผิดพลาดผิดหวัง
อืม อืม
บ่อยครั้ง
อืม
<laughs> ครับผมก็ผมก็ยังต้องการความสำเร็จร่วมกับแฟนบอลร่วมกับสโมสรเหมือนเดิมครับผม
ครับเราดีใจนะครับที่เห็นมะเดี่ยวกลับมาแล้วดูสดชื่นดูอารมณ์ดีแปลว่าเริ่มผ่อนคลายละ
<laughs> ครับผม ผ่อนคลายแล้วครับ
ได้เสื้อเบอร์อะไรครับ
ตอนนี้เหรอครับ
อ่า
โอ้อุ๊บไปก่อนได้ไหม
โอเคครับได้
<laughs>
ก็หวังว่าซีซั่นที่จะถึงเนี้ยต้องน่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนกับกิตติพลปาภูงา
ครับผม แน่นอนครับ ครับผม
โอเค thank you น้อง
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ดีกันครับ